ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนน่ะจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรามินดี้แน่นอนค่ะ
พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆ มาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ
มาติดตามกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
สลับร่างสลับใจเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานั่นก็คือ Catch Me เพราะฉะนั้น
Baby I'm Mr. Right Baby love you If you wanna vibe, vibe.
If you wanna vibe with me
Baby เธอจะเร็วกว่านี้
เออว่ะ เออว่ะ
ก็ไม่รู้ว่าหนูจะม้วนไปไหม ต้องรอดูนะคะว่าหนูจะใจกล้าม้วนไปไหม
และตอนนี้เราอยู่ในรายการ
MINDY
มีแฟนๆ หลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆ ว่าอยากให้เราสลับร่างสลับใจเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานั่นก็คือ Catch Me เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสลับร่างสลับใจเพลงนี้กัน ไม่พอ
แล้วทำไมคะ
สลับร่างสลับใจในการเต้นนั้น
เริ่มยาก
เละตุ้มเป๊ะ
มาตอนนี้ อยากกระตุกกระตากอยากกระตุกกระตากว่าจะมาเต้นกระตุกกระตากว่าจะกุตะกะว่าจะกุตะกะ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ
ยังเละขนาดนั้น แล้วครั้งนี้จะเป็นยังไง
แต่ว่าเราจะเต็มที่แน่นอนค่ะ
ใช่
เขาบอกเริ่มสวยจบสวยเท่ากับ
เลิศ งั้นเดี๋ยวเรามาจับเลยดีกว่า ว่าใครจะได้ใคร
เป็นใครผู้ใด
ไป let's go
เจสซี่
พี่มุกได้แพงจังรู้สึกไง
เขาจะมีความโอเขา แต่คราวนี้ก็คือแบบมีความเต้นแบบ
หนูนะคะได้ PRAEW ค่ะ ซึ่งไม่เคยได้น้องมาก่อน แล้วเพลงนี้น้องม้วนหน้าค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าหนูจะม้วนไปไหม ต้องรอดูนะคะว่าหนูจะใจกล้าม้วนไปไหม
เนี่ยของหนูนะคะได้พี่หมิงหมิงนะคะใช่
ในครั้งแรกวะครั้งแรกครั้งแรก
ไม่คุ้นเลยแสดง
ใช่
รอบนี้ก็ได้เป็นพี่ MUKKI เป็นครั้งแรกที่ได้พี่ MUKKI แล้วก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้คนที่ไม่อยู่ในหัวก็จะได้อะเพราะฉะนั้นหนูก็ตื่นเต้นมาก น่าจะสนุกค่ะ
ดวงอ่ะคุ้นมากดวงมันสมพงษ์
ดวงมันสมพงษ์
ไว้
ได้ทุกรอบแต่
ไม่ถูกสักรอบ
ไม่ถูกสักรอบ
เขาอาจจะแบบโอ๊ยเจออีกแล้วเจอคนเดิมที่จำไม่ใจสั่น
ค่ะก็ของหนูนะคะหนูได้เกตอีกแล้วเหมือนกัน
เย้
แต่ว่าหนูอ่ะแบบรู้สึกว่าได้เต้นข้างเกตบ่อยมากก็เลยรู้สึกว่าดีแล้วที่ได้เกตใช่
แล้วเราไปจับ
หนูนะคะก็ได้ HONGPAO ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่หยิบมาแล้วเจอ HONGPAO เดี๋ยวเราดูว่าแบบหนูจะได้เป็น HONGPAO แบบไหน <laughs> แบบไหนมาดูกัน
ฉะนั้นเราจะไปเริ่มจากการร้องเพลงไปดูกันเลย
ไปกันดู
ไปกันดูกันเลย ตอนนี้เราก็จะเริ่มร้องเพลงในท่อนตัวเองแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไป
เธอต้องมีจับอกแล้วนะ
สลิดมันได้
เธอเดินเข้ามา say hi เธอเดินเข้ามา say hi ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่
Baby แค่กระเป๋าจะเจ้าชู้ น้องตาเธอไม่นานเดี๋ยวฉันก็ดูออก
Baby come and catch me Baby come and catch me Baby yeah Baby I'm Mr. Right Baby ลองดูมาจีบ yeah
We go
But I can slow down. You better go down.
Baby ระวังเธอจะหลงทาง
เออ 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 Yeah เฮ้ย เป็นเกสเป็นเกส
If you wanna vibe, vibe.
If you wanna vibe with me
Baby เธอต้องเร็วกว่านี้
เอ้ยมียักษ์มียักษ์คิ้ว
ได้
เอ้ย
Wanna vibe, baby catch me if
Just run run run
You won't be free อย่าพูดเร็วฉันไม่ใช่เฟอร์รารี่
Nah
มันสายตา baby you so shy มาด้วยกันก่อนที่มันจะสายไป let's go find จาก 1 2 3 yeah make it count no escape but not to stop มีเธอเดินเข้ามาเต้นอยู่ในใจไปด้วยกันเลยไหม come with me now
ฉันก็แพ้เธอเองก็ดูดี Leave your plan ทิ้งไว้ตรงนี้ When I cash
ไม่ทันไล่ให้ทัน
Come on let's make it time อ่า
ระวังเธออย่ามาเล่นกับไฟ
ใครร้องใครร้อง
ถ้าใจฉันคงไม่มีวันจับให้ได้ต้องไล่ให้ทัน
มิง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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
Baby ระวังเธอจะหลงฉัน
เอ้ยอันนี้ cover เนียนสุดละ
ให้ฉันนะไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝันเป็นแค่ฝัน
Baby come catch me if you can เตือนเอาไว้นะควรระวังใจอย่ามาเล่นกับไฟ Baby come catch me if you can เธอจะช้าคงไม่มีวันจับให้ได้ต้องไล่ให้เธอ ท่านี้ท่านี้ เออ
เฮ้ย อันนี้
แบบแค่ร้องแค่เนี้ยจะง่ายมันง่ายไหม
ร้อง
ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้ไม่ค่อยแบบลืมหรือผิดเยอะขนาดนั้น
เพราะเราซ้อมมาเยอะไงเราซ้อมมาดี
เออ
มันก็ไม่ได้แบบยิบย่อยเท่าแบบกระตกกระตาก
ใช่
อะไรช่วงมีเดี๋ยวก่อนใช่ตอนนั้นมันแบบมันสับย่อยมาก อันนี้แบบพอ
ชัดเจน
แบบเป็นท่อนอะไรอย่างงี้
รู้สึกว่าร้องอ่ะมันง่ายแต่เต้นอ่ะไม่แน่
เราทำได้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราฝึกมาหนัก
เยอะ
ให้พูดความรู้สึกก่อนเต้นแล้วกันว่าแบบแต่ละคนรู้สึกยังไง เริ่มจากคุณแพงจังที่แปลว่าคุณ MUKKI ดีกว่า
character ด้วยนะคะ
character แห่งจันนี่ปกติเขาจะมีความแบบเกาหลีเกาหลีแบบ
เออ
เต้นเซ็กซี่
เออ
แล้วเขาเต้นข้างๆหนูบ่อย
เออใช่เราอยู่ข้างกัน
อันนี้
ก็เลยแบบอาจจะจำได้ว่า
HONGPAO ยังไง
ค่ะ แพลก็เป็นคนที่ character แบบเท่ๆ แล้วนี่หนูก็จะลองแอปเท่ดู
ไม่รู้กระโปรงเลยนะคะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนไง
คุณเกสยังไง
ผมรู้สึกว่าผมดู performance เนี่ยบ่อยมากว่าผมจำของทุกคนได้
เออ
เห็นพี่หมิงบ่อย
เอ้ยจริงจังยังไง
ก็เดี๋ยวจะซุยลุยตามยถากรรมนะคะ
โอเค
ตรงไหนว่างเสียบตรงนั้นเลยจ้ะ
รู้เรื่องอ่ะคุณ PRAEW
โอ้
เป็น ILENE อีกแล้ว
ยาก
แบบไม่รู้สึกว่าน้องเต้นใกล้ๆอย่างนี้หรอ
รู้สึกว่า
pattern ที่ได้
เราอยู่แบบไม่ค่อยใกล้กันเท่าไหร่พยายามเต็มที่ค่ะ
ไปเต็มที่
แต่พอหนูเต้นทำไมหนูรู้สึกหนูเห็นพี่ PRAEW บ่อยมาก
ไม่สนใจอ่ะ
อ่านสำหรับหนูนะคะสำหรับเกสหนูรู้สึกว่าเราก็มีท่อนฮุกที่เราร้องด้วยกันใช่ไหมแล้วก็เหมือนท่อนแรกๆครึ่งเพลงแรกหนูน่าจะจำได้อยู่ แต่ว่าแบบครึ่งเพลงหลังอันนี้มันเริ่มแบบตัวใครตัวมันและ
ส่วนหนูนะคะ มีแค่ท่อนเดียวที่หนูจำได้ว่าแบบหงเปาอยู่ในภาพดวงตาหนูที่แบบ pattern ที่หนูเต้นอ่ะก็คือท่อนเบรกแดนเฉยๆหลังจากนั้นก็คือหงเปาไม่ได้อยู่ในแบบทัศนะ การมองเห็นที่หนูมองเห็นเลย ก็เลยต้องเดาว่าแบบเออหงเปาจะไปอยู่ไหนบ้าง เออ
เจอเธอเดินเข้ามาอีก say hi ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เจอเธอเดินเข้ามาอีก say hi ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่
Baby ใครก็บอกเธอเจ้าชู้ มองตาเธอไม่นานนะฉันก็ดูออก
Baby come and catch me Baby don't do my dream yeah we go but I can slow down but I can slow down You better slow down
อยู่ข้างหลังอะไรอะอยู่ข้างไปไหนอะ
เออว่ะ
เอาทำไมหมิงเป็นฉันอะ
เออว่ะ เฮ้ยหนูเป็นหงเปาได้อยู่ไม่เป็นไร กลับกันกลับกัน เป๊ะสุดละที่เคยเต้นมา
ถอยหลังนะ อุ้ย
โอ๊ยตูดใครชนหน้า โอ๊ยตูดใครชนหน้า เฮ้ย
ไม่เต้นอะไรเลย ไม่เต้นอะไรเลย
เดินข้างเดินข้าง เออลุกลุกลุก
Baby, come catch me if you can.
เอ๊ะ
If you wanna พี่ของเรา
ไหนวะ
ก็ไม่รู้ว่าหนูจะม้วนไปไหม ต้องรอดูนะคะว่าหนูจะใจกล้าม้วนไปไหม
Baby ระวังเธอจะหลงทางเธอควรจะคว้าไว้เธอจะไม่อยากให้มันเป็นแค่ฝัน Baby, come catch me if you can.
ไปไหนไม่รู้ไปไหน
ไปไหนวะ HONGPAO อยู่ไหนวะเต้นด้านหลังแล้วกัน หลบภายใต้แสงเงา
ไป ไอ้นี่อยู่ตรงกลางไอ้นี่อยู่ตรงกลางไอ้นี่
เตอดัก เป๊ะอะ เป๊ะจนงง เย่หมิงHONGPAOไปยัง
ไปตั้งแต่แรกแล้ว
ไปแต่แรกเหรอไม่เป็นไร อยู่ไหนวะ ใช่ตรงนี้ปะ
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย เย้ โหนี่เป๊ะที่สุดที่เคยเต้นมาแล้ว
เป๊ะมาก
เป๊ะสุดเลยเป็นยังไงรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ทำผลงานกันออกมาได้พอใจไหม
รู้สึกเต้น
แพงจังได้เต้นไหม
เอาตรงก็ไม่
พี่มุกอยู่ตรงกลาง พี่มุก
เฮ้ย
ไม่เต้นอะไรเลย ไม่เต้นอะไรเลย
แล้วคือเมื่อกี้มันจะมีท่อนหนึ่งที่เราจะเต้นเบรกแดนท่อนจังใช่ไหมคะ จริงๆมันต้องมีพี่มุกเกตHONGPAOที่ต้องแบบ แล้วคือนี่ก็เพลงจังไปไหนวะ เห็นเงาอยู่ข้างหน้า อะไรก็ไม่รู้ยืนนิ่ง
แล้วพอเสร็จบอกเลยไม่เต้นแล้วได้ไหมอะ
ๆแล้วพวกหนูก็คือฮะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
บอกหันมาชู้กับหนูก่อนไม่ไหวแล้ว
ก็คือเขาปงเลย แต่ว่ารู้สึกว่าโดยรวมอ่ะดีกว่าเพลงอื่นๆที่เราเคยลองสลับร่างกันมา
รู้สึกว่าเราทำได้ดีมาก
ใช่
แต่เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้อีกดีว่า เป็นตัวเองดีกว่า
จริงแล้วแบบ dynamic เราผ่านแล้ววันนี้
สำหรับหนูนะคะ dynamic ทุกคนผ่าน
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้พวกเรามินดี้เนี่ยในเกมต่อไปเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่างเลย
ใช่
ที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า feedback เป็นยังไงบ้าง พวกเราผ่านหรือไม่ผ่านยังไงฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กิ้ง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  Today
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนน่ะจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรามินดี้แน่นอนค่ะ
พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆ มาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ
มาติดตามกันเยอะๆนะ